บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รออครับรออกุณะกุไดนะครับผมหรือว่าสบายดีทุกท่านนะครับผม
โอ้ยบ้าเก้าห้าเลย
อันนี้คือบรรยากาศของชาวนานะครับ
เออเลย
เวลาพักผ่อนนะครับ FC
ก็เราไปประชาการ
นะครับผม คืน บางเว้นจากการทำนานะครับไล่นกสูบน้ำนะครับ FC ก็มาพักผ่อนกายาน่าสงสารนะครับผม
โอ้
นี่นะครับ อันนี้ครับคือเจาะลึกชีวิตชาวนานะครับ ผมเปิดเผยเปิดครั้งแรกนะครับผม
ปัตตา ปัตตาอุกอังขนาดนั้น
คือดูดีๆก็แบบว่าชาวนามีความสุขนะครับ FC นะครับผมแต่ดูไปดูมาก็
พระเกี้ยเลย
ลำบาก
ลำบากนะครับ อันนี้ก็คือกระป๋องนะ FC นะครับผมกระป๋องนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะมาจากการดื่มนะครับผม อันนี้ก็คือเศษจากเศษนะครับ FC ซื้อกิโลละ50 บาทนะครับ ผมใช้ทำอะไรเหรอครับ เดี๋ยวผมจะเฉลยนะ FC นี่นะครับผม คืออันนี้นะครับผมอันนี้คือ อุปกรณ์ไล่นกนะครับ ผมที่เป็นที่นิยมแถวบ้านผมนะครับ FC นี่กระป๋องเบียร์ครับ เราเขย่าจะมีเสียงดังนกจะตกใจนะครับ FC อีกหนึ่งวิธีการไล่นกนะครับ ผมหินครับหินที่เราใส่เข้าไปข้างในนะครับ ผมต้องเป็นหินกรวดนะครับ FC นี่นะครับผม ข้อดีคืออะไรใช่ไหมครับ หินนี้จะไม่มีเหลี่ยมนะครับ ผม FC คือเข้าไปข้างในแล้วจะไม่ทำให้กระป๋องทะลุนะครับ จะทะลุยากนะครับ FC ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ผม
ถ้าเราไม่เขย่ายิ่งไม่ทะลุ
นะครับ ถ้าเป็นหินแบบศิลาแลงพวกนี้ครับพวกนี่แดงมันจะมีเหลี่ยมนะ FC เวลาเขย่าตีไปตีมาขวดจะกระป๋องจะทะลุนะครับ FC ถ้าเป็นหินแบบนี้คือมันจะไม่มีเหลี่ยมนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้ใหม่นะครับ ผมที่จะมาแนะนำให้กับ FC นะครับผม นี่นะครับ
ที่เราจะมา
นี่ครับ ถ้าเบียร์นี้ครับเบียร์นี้นะครับผม นี่ ดังมากนะครับ FC นี่นะครับ เดี๋ยวก็จะไปโยงในที่นาปรังนะครับ ผมเราเขย่านะ FC นี่นะครับ นี่คือ นะครับผม โอ้ร้อนมากนะครับ FC
มีร้อนมากเลยนะครับ
ร้อนคือกระเตาครับโอ้โหโอ้คืออบอ้าว
อีกมา
เฮ้ยบัดว่างไงบัดโพ
นี่มาแล้วครับผมเจ้าของสวนอินทผลัมนะครับ FC
อีกมา
อันนี้คือเจ้าของสวนนะครับผมสวัสดีครับสิเฮ้ยสวัสดีครับสวยดิ
โอ้สวัสดีครับ FC
ไหว้ดีไหว้ดีไหว้ดี
บ่าวเทสโก้
ไหว้ดีไหว้ดีนะครับผมไหว้สวยนะครับ
เมื่อทีเดียว
อะไร
แต่ เนี่ย
นะครับผมกำลังคุยกันด้วยงานอะไร
อันเราก็ตัวbiasa.
นะครับ
เมื่อแต่บอช่วยเรา
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมมาดูนะครับผมมาดูชีวิตชาวนานะครับผม ช่วงนี้ก็เป็นปัญหาและอุปสรรคนะครับ FC นกกระจิบนะครับผม
ผสมพลัมเนื้อบุกเดี๋ยวผสมเจ้าเจอนะ
เป็นปัญหาที่ อันนี้ครับคือเจ้าของสวนอินทผลัมนะครับ FC วันนั้นเราก็ไปบุกสวนแล้วนะครับผม ดูเจ้าของผสมอินทผลัมนะครับคนนี้ผสมให้ดูนะครับผม
เจ้าของเนี่ยเคยผสม
เจ้าของไม่รู้ผสมหรือยังไม่รู้นะครับ FC
สว่างอย่างเดียวเลย
เออ
เนี่ยพูดจะลุยไหมนั่นนี่
อันนี้ก็เป็นพ่อกะทินะครับผม FC
พูดไปเมา
หล่อตลอดเลยนะครับผมหล่อหล่อกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ FC
ไอ้ลูกจ่า
ลูกจ่านะครับผม FC นี่นะครับผม
รถมีแมคโคร
อ๋ออย่าว่าจะไปครึ่งเลยตั้งไม่รัด40,000
จะแปะคือแบ่งครับจะแปะคือแบ่งจะแปะครึ่งคือแบ่งครึ่ง
25,000ไปเลย
นี่ครับคุยเรื่องธุรกิจนะครับ FC เราไม่รู้นะครับผม ธุรกิจมืดนะครับผมมืด
30,000
30,000กับคนละ 15,000 จบเซี่ยวก็ลดจะจบบ่
คือนะครับผม คือดูแบบนี้ครับดูแบบนี้ไม่ใช่ธรรมดาครับนี่คือเถ้าแก่รถแมคโครนะครับผมนั่นเถ้าแก่รถแทรกเตอร์นะครับผมเถ้าแก่เจ้าของสวนอินทผลัมนะครับนั่น ส่วนข้างหลังนั่นก็เจ้าของนาปรัง100 ไร่นะครับเสื้อสีเขียว FC นะครับผมไม่ธรรมดาครับนี่
ตะเจอ
ตะเจอคือทำแล้ว
ที่เลิศ
เหมาะคือไหนใส
ประมาณโย
โย
อยู่ตัว50 60ตัวมัน
มานั่งคือไม่รู้
คือไปนอกแต่ว่าบงมันอะ
อะบุงอะบุง
โบที่โบที่
โบะคือปาก
กับตัวซอย
ซอย
ไอ้รถด้านนี้
ดันอีดคือดันเอาดันอีดดันเอา
บึงเงี้ยพูดเพื่อแต่มันเนี่ย
บืนเงียดปุดไปตะได้งานใหญ่พาทำ <laughs> คือหัวเราะ
แต่นี่เนี่ยเบอร์
ช่วยบืนคือกว่าจะหาได้กว่าจะช่วยบืน
อาจจะไปว่าน้องในอติหม้อ
อติเหมาะคืออยู่ในหมอนี่
ตาเตยไงให้แม่คู่มาคันลึกด้ามมาคันเนี่ยตารู้จะกันมุดันมาเซงอย่างเดียว
รอแต่ดันลงอย่างเดียว
ทั้งจุกทั้งดัน
ทั้งจกทั้งดันทั้งเด้าว้ายไม่ใช่ครับผมไม่ใช่นะครับ
เอาคือเราพระเจ้าพันลำ
เดาคนนี้ครับเดา FC เรื่องผสมไม่ไว้ใจได้นะครับ เสียทิ้งนะครับผม
ลูก
อลุคือมันแบบนุ่มครับ อลุคือแบบดินที่ลงไม่ได้มันนิ่มอ่ะนะครับอาจจะจมได้นะครับอลุนะครับผม แม่ยิงว่าปลีเซอร์ไทยแล้ว เออ นี่ อันนี้ครับผมนี่ เลี้ยงยังไงเงินยังไม่ได้สักบาทเลยนี่
เหนียวเหนียว
เหนียวยังไงเอากินเลยเอามากินเลยพากินเลย โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมรอครับรอ